ผมตามรอบที่9มาแล้วแม่งเอ้ย
แม่งโดนประชาชนหล่อยกางเกงกับรองเท้าจอแดนแอร์ฟอร์สวันไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็พูดมากชิบหายเลยไอ้สัตว์
เงินแดงอ่ะ
มึงปล้นกู
นี่กูไม่เปิดไมค์เลยเหี้ยพูดบ่นมาโดนปล้นโดนเหี้ยเยอะบ่นเหี้ยแล้วตั้งหนาไอ้สัตว์ ไม่ไหวเลยไอ้เหี้ยพูดไม่หยุดเลยสัตว์
ก็มีโทรศัพท์นี่ว่ะ
ชีวิตประจำวันมึงก็เอ๋อไอ้สัตว์ไม่เล่นเกมมึงก็เอ๋อไอ้เหี้ยไอ้หน้าเหี้ยไอ้สัตว์ชาติหมาไอ้เหี้ย มึงน่ะสิสัตว์สตรีจนเอ๋อไอ้ควาย ไอ้ควายมึงอะสตรีจนเอ๋อมึงก็เปิดแทงมันจนเอ๋อไอ้ควาย
แตกตอกแตกเลยอ่ะพี่
เออพี่เปิดไฟเลี้ยวเมื่อกี้
เอาดีพี่เปาเปิดไฟเลี้ยวเลยอ่ะพี่ เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยพี่
โอ้ย
พี่เดี๋ยวเรื่องมันจะไม่พอเล่นนะพี่ดูประชาชนเนี่ยแม่งรักไก่ผมที่ผายอ่ะ
มันปล้นกางเกงอะไรมึงไป
กางเกงยีนธรรมดาเนี่ย กัดรองเท้าอ่ะพี่
ใช่เหรอมึงตายแล้วมึงโดนเหรอ
รออะไรอ่ะพี่ แม่งผมไปผมแนวหน้าผมอยู่แนวหน้าลุง
ก็กูก็ห่างไปแล้วไงเฮียไม่ต้องบ่นแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อโอเคว่าน้อง
ผมเจ็บจริง
กูจ่ายบินไป50,000อ่ะกูไม่มีเงินสักบาทละ
แล้วผมไปค้าเพนมาเล่นด้วยเนี่ย
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
สุดอ่ะผมตังค์หมด
โอเคโอเคกูดีใจกับมึงด้วยเฮีย
แต่กูไม่มีเงินแล้วเนี่ย
มาผมเอาจริงแล้ว
มา
มาไหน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 
ใครมาใครมา
ไหน ไหน
ไม่มันมีแก๊งประชาชนเขาตีกันอยู่นะแก๊งที่เขาไม่ได้ใส่สูทอ่ะ
ปล่อยอันนี้
เขาเด้ออย่ายุ่งเขาเด้อเขาหัวกันอยู่เด้อ
วัดที่กูหรือวัดที่ทุกคนวะ
มาทุกคนพี่
ทุกคนทุกคน
ทุกคนทุกคนทุกคนต้องรอมันรีกี่โมงวะ
มันได้วะ
ใกล้แล้วพี่
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วใช่ป่ะโอเค
ไม่เกิน10 นาทีพี่
โอเคครับโอเคครับ
หมอก้าวไหนวะ
เอาเยอะกับมันเหรอพี่หรือว่า
ระวังพี่ระวังพี่
อะไรครับลุง
ลื่นพี่ระวัง
ไม่มันเข้ามาทีละตัวสองตัวทีละตัวสองตัวก็โดนอ่ะลุงมันก็แล้วก็เราก็ห่อแล้วก็รีชุบมาแล้วก็ห่อแล้วก็แบ่งกันไปแยกอุ้ม
คุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออไป5-6 คนแล้วมั้ง
มีแนวหน้า
แมนดอกเล่นดีครับ
แนวหน้าอยู่ครับ
ลุงปากหลามหายหนึ่งไหมความบอกห้าหายครับ
ฮะปากหลามหายแล้ว
หายเลยเหรอหายเลยปะ
หายคน
รออะไรอ่ะ
คนนึงนะ
รออะไรอ่ะ
โอเค
ขอนบอกห้าหาย
ลุงสวัสดีครับ
โอเคสวยขอนบวก5กับปากหลามใช่ปะโอเคงอมแล้วมึง
เกงไงเนี่ยรองเท้าอ่ะพี่ตา
โอเคสวย
ไหนอ่ะไม่เห็นศพอ่ะ
สวยสวยสวย
กางเกงป่ะพี่กางเกงอ่ะรองเท้าให้บริจาคปะ
ถือว่าพี่ไม่รู้หลังคาตัวนึงอ่ะ
น่าจะงอมหลายเดือนอ่ะน่าจะงอมหลายเดือนอยู่อ่ะ
สุดไม่สุดผมเอาตังค์ทั้งหมดไปตีค้อนเพื่อมาเล่นน่ะพี่แค่นั้นแหละ
โอเคโอเคโอเค
สุดไม่สุดแค่นั้นแหละพี่โอ๊ยโอ๊ยหน้ามือนิดหน่อยพี่ลืมกินข้าว
หนุกจัดอะพี่ผมว่าหนุกสุดละ
สุดไม่สุดอ่ะผมตีมันน่ะตีตอรออ่ะตายอ่ะรถระเบิดรถระเบิดรถระเบิดระวังตายนะรถระเบิดนะ
ขอถอยรถหน่อยครับ
รถระเบิด
ระวังนะระวังนะ
นี่ครับทุกคน
สุดไม่สุดมันตีคอสเสร็จเลยอะเมื่อกี้
ลาก่อน
มีอะไรบ้างนี่
ผมตามรอบที่9มาแล้วแม่งเอ้ย
เฮียแม่งโดนประชาชนหล่อยกางเกงกับรองเท้าจอแดนแอร์ฟอร์สวันไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็พูดมากชิบหายเลยไอ้สัตว์
มึงปล้นกู
นี่กูไม่เปิดไมค์เลยเหี้ยพูดบ่นมาโดนปล้นโดนเหี้ยเยอะบ่นเหี้ยแล้วก็หนาไอ้สัตว์ ไม่ไหวเลยไอ้เหี้ยพูดไม่หยุดเลยสัตว์
ก็มีโทรศัพท์นี่หว่า
มึงดึงมาดิไม่ใช่กูมึงดึงมามึงดึงมาไม่ใช่กูมึงดึงมา
ไอ้เหี้ยพูดเยอะอยู่แล้วแหละควาย
มาแม่กู
ตีนหมาไอ้สัตว์
ขอเด้อขอเด้อ
พูดโอ้ยเหี้ยพูดจังเลยขยันพูดซะด้วยสัตว์
พี่
มึงปล้นมามึงปล้นมา
เว้ย
เร็วๆไอ้น้องเลิฟของพี่
โอ้ขยันพูดซะหยุดซะด้วยไอ้เหี้ย
2,000 2,000ผมเอานะผมเอานะผมขอถือว่าผมขอ
มึงเอาเพชรฟ้าไหมกู
เออเหี้ยนี่กูตีหมวกแตกเลยสัตว์
ไม่งั้นเอาเงินแดงไหมกู
มาเอาเพชรฟ้าไปพี่
เอาไฟฟ้าไปไฟฟ้ามาไฟฟ้ามาดิไฟฟ้ามาดิ
เลขอะไรเลขอะไร
705 705 705 705 705
พี่เปาเจ้าหรือใครเจ้าเนี่ย
กูเอาเพชรฟ้า
705 705เหรอ
45 245
มีน่าฉลาด
705
เอาเก็บก่อนละกูเก็บก่อนละกูเก็บก่อนละ
ไอ้เหี้ยกูนี่สัตว์
พี่เปาเขาเอาพี่เขาขอก่อนได้ก่อนขอก่อนได้ก่อนพี่
โอเคได้พี่รอเล่นเอาไปเถอะเอาไปเถอะเอาไปเถอะน้อง
พี่เปา 35,000
ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอาเอาไปเลยเอาไปเลยพี่รอเล่น
เหี้ยเบ็ดตกปลาเบ็ดตกปลากูเอาดิ
ศพมันอยู่ไหนวะศพมันอยู่ไหนวะ
ขอเบ็ดตกปลาพี่ขอเบ็ดตกปลา
โอ้ยกูรำคาญไอ้เหี้ยกูจะ
เขาไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอโทษโทษโทษกดผิด
เฮ้ยพี่
สวัสดีครับเตีย
มึงไม่ได้ว่ะมันรอ4 นาทีอ่ะแต่มันต้องมาเอาหลังนี้นะ
ไปอีกเลย
หลังลีแล้วน้องเด้อไม่รู้อ่ะเพชรฟ้า
เฮ้ยมึงเอาเพชรฟ้าใครไปวะเขาคืนเขาดิตัวขาวมาเพชรฟ้าเขาคืนไป
ไอ้พี่เอสพี่ต้าพี่ต้าพี่เลิฟพี่เอาคืนไปเลย
เอาแล้วมึงบอกโอ้ยควายเอ้ย
เอ้าทำไมอ่ะมันปล้นไม่ได้เหรอเอาเหรอ
ประชาชนไม่ใช่เหรอ
แล้วผมโดนประชาชนปล้นกางเกงกับปล้นรองเท้าไปอ่ะพี่ไอ้โคตรมึนอ่ะ
โอเค
หลังลีหลังลีหลังลีนะหลังลีนะคนไหน
อติถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้คือแบบถ้าสมมติว่าต้องมันต้องห่อศพเท่านั้นถ้าถึงของจะหายหรืออะไรจะหายอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
ใช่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 
ทำไงอ่ะ
แต่นี่คือเราไม่เราก็ไม่การันตีว่าหายใช่ปะเพราะมันอย่างนี้เฉยๆ
แต่เราต้องลองไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่เป็นไง
หนุ่มเงินแดงยังหายวะหนุ่ม
แต่มึงก็เอ๋อเหมือนกันนะรู้ตัวปะ
อะไรนะ
ใครเอ๋อ
นึงพี่ดูก่อนพี่ดูให้ก่อน
อันนั้นมึงหรือเปล่าไอ้ควายมึงไม่ต้องเข้าตู้ก็เอ๋อไอ้เหี้ย ชีวิตประจำวันมึงก็เอ๋อไอ้สัตว์ไม่เล่นเกมมึงก็เอ๋อไอ้เหี้ยไอ้หน้าเหี้ยไอ้สัตว์ชาติหมาไอ้เหี้ย มึงอะสีสัตว์ stream จนเอ๋อไอ้ควาย ไอ้ควายมึงอะ stream จนเอ๋อมึงอะเปิดแทงมันจนเอ๋อไอ้ควาย
เล่นคำคมจนเอ๋อมึงอะไอ้เหี้ย
มึงสีสัตว์ มึงสีลงเมียนจนเอ๋อไอ้ควาย ไอ้เหี้ยลงเงินลงเมียนจนเอ๋อไอ้ควายเหี้ยกวางขาวไอ้ควายเหี้ย ไอ้ควาย
ชาติหมา
ไอ้เหี้ยมึงไม่เอ๋อจะไปกวางขาวได้ไงไอ้ควายโง่เหี้ย
แม่มึงไปเต้นเลยไหมควาย
เฮ้ยเหี้ยก็ตึงพี่ก็ตึงอ่ะก็ตึงอ่ะ พี่ก็ตึงอ่ะพี่
แล้วเป็นเหี้ยอะไรสัตว์
แล้วเป็นเหี้ยอะไรเออ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรล่ะ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เหี้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรเออเอาดิเอาดิต่อดิพี่ต่อดิพี่เปาไม่ไหว
ไม่กูดูคนเอ๋ออยู่กูตกใจคนเอ๋ออยู่กูตกใจคนเอ๋ออยู่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่เอ๋อทีวะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยชาติหมาเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
หัวส้มไม่เอ๋อทีวะ
รออะไรพี่เอ้ย
เดี๋ยวมึงก็เอ๋ออยู่แล้วไอ้ควายไอ้สัตว์
อ่ะพี่สุด
อะไรนะ
ผมตีตรงเนี้ยผมตีตอรออ่ะ
ไม่สุดตรงเรียนหยุดแต่กูไปโรงเรียน
ตอรอตรงเนี้ยแล้วมันทำไมมันยก
ใช่ใช่
ไม่สุดโรงเรียนหยุดแต่กูมา
ชาติหมาไอ้เหี้ยกูด่าจนเมืองลีไอ้สัตว์ พี่วันนี้สนุกกว่าแชท หนุกเนาะ วันนี้มันนะ วันนี้หนุกวันนี้หนุกยอมรับว่าหนุกหนุกในรอบหลายวันเลยอ่ะพี่รู้สึกว่าพี่แบบโฟกัสเกมอ่ะโคตรมันอ่ะนะ ไอ้ยะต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 ะ สวัสดีครับ สวัสดีเกมเราอะไรต่อยังไงต่อน้อง
อีพีมันดีครับพี่มีของเก่าขายผมไหมพี่
พี่
ไม่มีวะ เอาไงต่อพวกเราเอาไงต่อ เอาไงต่อพวกเราอ่ะ
รอพี่รอเพื่อนเข้ามา
โอเคโอเค
พี่หัวดำพี่
แหมมดอ่ะเอามดตัว
เดี๋ยวได้ไปทำอะไร
พี่มาเดี๋ยวพี่ชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมมาแล้วผมมา
โทษทีน้องโทษทีโทษทีเมาส์มันค้างโทษทีโทษที
ผมให้อภัยได้พี่
เมาส์เบิ้ลเป็นที่อะไรไม่รู้เออโทษทีโทษทีโทษที
ครับ ผมมาแล้วผมมาเร็วด้วย ผมเอาจริง
โอเคเนาะ
รอแบบ เคียงบ่าเคียงไหลพี่เสมอ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเซครับพี่ชื่อเซครับพี่ชายชื่ออะไรครับอ่ะ
จากัวครับ
จากัวเสือจากัวป่ะพี่
นะครับ
เอาเว้ยเดี๋ยวจัดพี่ดีครับผมไฟด้านหน้าเลยนะผมอันนี้ผมไม่ได้โม้นะ
รู้แล้ว
ผมไม่ได้โม้นะอันนี้ผมไม่ได้โม้เลย
พี่เปาทำอะไรพี่
แต่ผมไม่ได้โม้เลยแต่ผมไฟอยู่ด้านหน้า
มีแลกกันแลกกันอีก
ไฟฟ้าอยู่ใครนะพี่
อะไรนะหนุ่ม พี่เดนล็อกหัวสีฟ้าชื่อต้าหนุ่ม แต่ผมไม่ได้โม้เลยพี่จากัวพี่แต่ผมไปด้านหน้า
เออรู้แล้ว
ผมตัดให้หมดอ่ะแล้วผมก็ลงล่วงไปตรงนั้น
เองตึงสุดเองตึงสุดพี่เห็นละ
ใช่แล้วผมไปค้ามาเนี่ย20 กว่าอันอ่ะ เพื่อมาเล่นอ่ะ ผมเอาจริง
เองตึงสุดพี่เห็นแล้ว
ครับ โอเคครับพี่ผมเอาจริงละ
กูตบฟรี เสียงไม่เข้า
แบบตึงๆเลยอ่ะแนวหน้าเลย
ใช่ป่าวะ
แดงเพชรแดง
โหลน้องมึงถึงยังเนี่ย
อยากขึ้นบอกหนึ่งว่ะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย โอเค พี่เปิดไฟเลี้ยวเหรอพี่เปา
ไม่เปล่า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 
ผมได้ยินพี่เปิดไฟเลี้ยว
ตอกแตกตอกแตกเลยอ่ะพี่
เออพี่เปิดไฟเลี้ยวเมื่อกี้
เอาดีพี่เปาเปิดไฟเลี้ยวเลยอ่ะพี่ เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยพี่
โอ้ย
พี่เดี๋ยวเลือดมันจะไม่พอเล่นนะพี่
กัน
ยากชิบหาย
หาซื้อเลย
ใส่แว่นด้วย
ใช่ผมอยู่เดเบลผมเข้ามาก่อน
มีใครมีเหล็ก100ไหมครับพี่ผมจะตีบวกหนึ่งเพื่อไปสู้รบ100พี่ขอแค่เหล็ก100
ตอนโดนปล้นใช่ปะ
ว่ากันเลยเด้อ
ไม่ได้ห่อเลยใช่ไหม
ไม่ได้ห่อเลยครับไม่ได้ห่อเลย
แล้วพี่แล้วคนที่ห่อศพอะครับแล้วที่เขาแคสไปอะ
คนไหนครับพี่
ไม่รู้ว่าแก๊งไหนเหมือนกันครับสักแก๊งนึงแหละ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ที่โดนห่อศพแล้วแคสไปแล้วหายไปครึ่งชั่วโมงติดต่อไม่ได้
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับเขาไม่ได้แจ้งอะไรไปเลย
ถามพระเจ้าถามพระเจ้า ใจเย็น
เออมันมีเคสมีเคสนะ
ก็ได้
เขาไม่ได้แจ้งนะครับ
เอาเป็นห่อเปก็ได้เพราะมันเหลือ5 นาที
ห่อเปก็ได้เรียกอะไร
เพราะมันยังไงอะรีเมคไม่มีห่อยาก
รีเมคได้เลยปะหรือว่าต้องรอที่สองรีเมคได้เลยดิ
ไปรีเลยปะล่ะเนี่ยนอน
พี่เปาพี่เปานี่ผมไปหัวม่วงคุยอยู่
คนไหนวะคนไหน
รีเมคผมที
รีเมคยังไงล่ะ
แล้วยัง